ซูมค่ะซูม เห็นบ่น่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้แม่เจสันมาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ ครั้งที่สามค่ะ ปรากฏว่า หลายกว่าเก่าพี่น้องจ๋ามาลุ้นกันเด้อจ้ะว่าเห็ดถั่วของเฮาครั้งที่สามมันสิหลายบ่ เบิ่ง แม่เจสันบ่ได้ปากเป็นเด้อพี่น้องเอ๋ย เห็นบ่ เห็นบ่ ขาวคักขาวแน่พี่น้องจ๋าพุ่นเห็ดถั่วของแม่เจสัน เอาซูมค่ะซูม เห็นบ่น่ะ ข้างในเนี่ยแฮงสิหลายคักค่ะข้างในนู่น แฮงสิหลายคักเอาเก็บกันเลยจ้า อุ้ยมือแม่เจสันหนาว อ๋อคือหนาวแต่เนาะบัดนี้เนาะ แม่เจสันมือสั่นพี่น้องเอ้ย สั่นนี่บ่แม่นสั่นหยังดิ สั่นความหนาวค่ะ เก็บไว้แล้วค่อยมาตัดขาทีเดียวเด้อค่ะเด้อ เอา แม่น อันหมู่เฒ่า หมู่เฒ่าก็มีจ้ะ เฮาสิเก็บแต่หมู่อ่อนๆเด้อจ้ะเด้อ ทางนี้สิออกขาน้อยเด้อจ้ะขาบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าถ้าอยู่ข้างในพุ่น ขานี่ใหญ่คักพี่น้องจ๋า เอา โอ้ย ไปส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็มาเก็บ เห็ดถั่วกันจ้ะ คงสิเอาไปบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ๋ยมันหลายโพด แม่เกสันสิเลือกเฉพาะดอกงามๆเด้อจ้ะ จังซี้ก็เอาได้ค่ะมันยังอ่อนอยู่ ขึ้นมานี้บาดนี้ เบิ่งพี่น้องจ้ะ สะออนนำแม่เกสันบ่ ป่านี่เป็นป่าเห็ดถั่วโดยเฉพาะ มีแต่แม่เจสันเท่านั้นแหละจ้ะที่รู้ อันนี้มันคงสิเฒ่าแล้วเด้อค่ะปล่อยไว้ปล่อยไปค่ะ อย่าไปเก็บเพิ่น มาทางนี้อีกบาดนี้ เห็ดถั่วนี่มันไปไวเด้อจ้ะขึ้นไวไปไว เก็บให้ทันมาให้ทัน จั่งซั้นมันก็สิเฒ่าก่อนพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า เบิ่ง งามบ่จ้ะ งามบ่ เป็นกำลังใจให้แม่เจสันนี่เด้อจ้ะ เบิ่งแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่เจสันนำ มีกำลังใจมาหาเห็ดถั่วอีก หลายคักหลายแน่ค่ะ เก็บแล้วเก็บอีก แม่เจสันบ่ได้เก็บเบิด สิได้มาเก็บทีหลังอีกเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวหลังสิมากับลูกเอาจ้ะ พี่น้องจ๋า น้องเบิ่งดู ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ เข้ามาเบิ่งช่องแม่เจสัน ม่วนกุ๊บในดงเห็ด ในดงสวีเดน เก็บใส่ถุงเลยจ้ะ แม่เจสันเก็บหมู่นี่ เก็บบ่ได้เบิดเด้อจ้ะเด้อ เก็บบ่ได้เบิดจ้ะ เข้าไปเอาข้างบนค่ะ มันค่อยขาใหญ่อีก เอามาเบิ่งข้างบนกันจ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย โอ้ย พี่น้องเอ๋ย แฮงหลายคักกว่าเก่าอีกพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ แฮงหลายคักกว่าเก่าอีก พี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ กากซากอยู่พี่น้อง มา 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 มึงดูพี่น้องเอ๋ย พี่น้องจ๋า หัวตะเกิด หัวตะผุดเนี่ย ดอกจังเสีย เป็นตาแซ่บพี่น้องจ๋าเนี่ย ดอกจังเสีย เนี่ย เป็นตาแซ่บจ้ะ มึงดู มึงดูพี่น้อง ขาใหญ่ๆเลยค่ะ ข้างในน่ะ ขาสิใหญ่จ้ะ พุ้น เดี๋ยวขึ้นไปพี่น้อง พุ้น ขาวกากซากอยู่พุ้น เอา ลุยเก็บค่ะบาดนี้ เอา ให้เจสันเก็บไว้ก่อนเด้อ ดกขึ้นไว้ก่อน หมู่น้อยๆก็มีจ้ะ เยอะเลยจ้ะ นี่จ้ะ ลองดูพี่น้องเอ้ย ใหญ่ส่ำใดเนี่ย ตะปุตะปิน้อยๆ จั่งซี้งามคักพี่น้องเอ้ย เนี่ย อยู่ข้างนอกเห็นบ่ งาม นี่จ้ะ แม่น อันดำๆ จั่งซี้ บ่เอาเด้อจ้ะเด้อ เฮาเอาถิ่มไว้ในป่าเลย เอาแต่หมู่นี่จ้ะ หมู่จุ่มๆ มันน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ออนซอน ออนซอนหลาย ลุยเก็บเข้าไปอีกจ้ะ โอ้ กากซากอยู่พี่น้องจ้ะ เอา ให้ไปเบิ่งข้างในก่อนเด้อจ้ะ ค่อยมาตัดขาทีเดียว เบิ่งจ้ะ ตะมุตะมิ พุ้น หมู่เกิดก็ขึ้นมาหลายพี่น้องจ้ะ ไป เบิ่งพี่น้องเอ้ย มึงดู พุ้นน่ะ ตะมุตะมิขึ้นมาคักมาแน่ ทางพุ้นก็สิแม่นค่ะ อยู่ทางนั้น เห็นหยังบ่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ <laughs> โอ้ย หลายคักหลายแน่ เอาเหลียวขึ้นไป พุ้นน่ะ เห็นบ่พี่น้อง หมู่นั่น อีพ่ออีแม่เอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่ง อันนี้มันพอเอาเด้อเด้อจ้ะ มันใหญ่ของมันแล้วนี่ แม่เจสันค้นเอาอันนี้เด้อจ้ะ แล้วก็สิตัดขาเลย แล้วค่อยมาเก็บเที่ยวหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ เอาไปบ่เบิดดอกค่ะ มันหลายโพด เนี่ย จั่งซี้พอเอาได้แล้วจ้ะ แล้วถ้าบ่เอามันก็แก่เลยค่ะ นี่ ทะลุจอมาเก็บนำกันเด้อจ้าเด้อ เพิ่น มาเก็บนำกัน เก็บบ่หวั่นบ่ไหว เก็บไปบ่เบิดดอกพี่น้อง ข้างในแฮงสีขาว นั่นเห็นบ่ แฮงขาวคัก เอานี่กองไว้นี่ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งข้างในกันจ้ะ อันนี้สิเบิ่งซื่อๆเด้อ บ่ซ้ำเก็บเด้อค่ะเด้อ เพราะแนวอันแม่เกสันตัดเก็บไว้น่ะ ต้องไปตัดขาอีก เบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า หลายคักบ่ พุ้นน่ะ ผู้ยุพี่งิ มึงดู สะออนคัก สะออนคัก พุ้นน่ะ เข้าไปขาวอกโลกเด้น่ะพี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ขาวอกโลก เอา นี่ หลายคักหลายแน่ เอาซูม ซูม แม่เกสันซูมให้เบิ่ง อันหมู่นี่แม่เกสันเอาไว้ก่อนเด้อจ้ะ สิมามื้ออื่น มื้ออื่นค่อยสิมาเก็บใหม่เนาะจ้ะเนาะ ไปหาตัดขาก่อนจ้ะ บ่ได้ บ่ได้ เก็บเบิดบ่ได้ดอกจ้ะ เมื่อย เอา ไป ลุยตัดขาพี่น้องจ้ะ เอา อันนี้เป็นตาเอาแท้ เนี่ย จังซี้ พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันเด้อ เก็บเห็ดอันถั่วนำกันจ้า อันหมู่ตัดขาก็บ่ซ้ำตัด เอา เก็บขึ้นไว้เรียบร้อยแล้ว ไป ไปตัดขากันจ้า บาดนี่ อยากตัดขาให้เห็นเนาะพี่น้องจ้า เอา ดูพี่น้องจ้า ดู ขาดู เอาพี่น้องจ๋า กองนี่แม่เจสันตัดขาเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ นี่ ตัดขาแล้วแม่เจสันสิเอาหมู่แม่เจสันตัดขานี่ แม่เจสันก็สิหว่านเด้อจ้ะ หว่านไปจั่งซี้ หว่านไปจั่งซั้นให้มันเกิดได้หลายจ้ะ อันนี้กองนี่เด้อค่ะ ตัดขาเรียบร้อยแล้ว เฮาไปเบิ่ง ตัดขากองที่สองค่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังเด้อค่ะเด้อ ไป ไปทางนี้ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย ตะปูตะปิ เอาข้าม มองทางใดล่ะพี่น้อง เอา เบิ่งดู เว้ย บ่อึดบ่อยาก เอา มาเบิ่งกองนี้บาดนี่ นี่ กองนี้ นี่ โอ้ ขายาวให้ขาดจ้ะ เก็บบ่หวั่นบ่ไหวจ้ะพี่น้องจ้า มันแฮ่งเกิดมาคัก แฮ่งเก็บแฮ่งเกิด แฮ่งเก็บแฮ่งเกิด ปีกายนี่เก็บ 10 กว่าครั้งเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บนะ เก็บจั่งซั้นก็บ่เบิด จนว่าหนาวซื่อๆ จนว่าหิมะลงมาซื่อๆ จ้ะ จนว่าได้เซาเก็บ เที่ยวหลังสิเอาลูกมานำดอก มาเก็บผู้เดียวบ่ไหวจ้ะ มันเมื่อย ทั้งเก็บทั้งปาด น่ะ หมู่เป็นแมงก็หลายจ้ะ อ่ะ นี่ค่ะ แม่เจสันปาดเรียบร้อยแล้ว ตัดขาเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ นี่ อ้าว อันนี้กองที่สอง กองแรกอยู่พุ้น เก็บใส่ถุงเลยจ้ะ หลายคักหลายแน่ จะจบคลิปแล้วเด้อจ้ะเด้อ แม่เจสันตัดขาเห็ดได้หลายแล้วจ้ะ หมู่นี่ยังบ่ซ้ำได้เก็บว่าจ้ะ มันหลายคักโพดพุ้นน่ะ ตุปุตะปีพุ้น เว้ย พี่น้องเอ๋ย มันหลายคักโพด เก็บบ่หวั่นบ่ไหว เก็บทันกะทัน บ่ทันมันกะเฒ่าพี่น้องจ๋า นี่แม่เจสันได้หลายคักแล้วจ้ะ เบิ่ง ได้หลายคักแล้วพุ้น บ่ได้ว่าเด้ พี่น้องเอ๋ย พุ้นน่ะ ตุปุตุปิพุ้น พี่น้องเอ๋ย หลายคักหลายแน่ มาเจอคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อ คลิปหน้ามาเก็บครั้งที่สี่เด้อจ้ะ ครั้งนี้แม่เจสันขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาเก็บ เจอกันคลิปหน้าครั้งที่สี่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แม่เจสันนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย